เทศนา แปลว่า การแสดงธรรมสั่งสอน เช่น การแสดงธรรมเทศนาของพระภิกษุ เพื่อให้คนฟังรู้จักบาปรู้จักบุญ จะได้เว้นการทำบาป ประกอบแต่การทำบุญ เมื่อนำคำว่าเทศนาโวหาร เป็นการเขียนเพื่อสั่งสอนด้วยการชี้แจงเหตุผล มักกล่าวถึงข้อเท็จจริงให้เห็นอย่างชัดแจ้ง
สาธก คือการยกเรื่องมาเป็นตัวอย่างประกอบเพื่อขยายเนื้อความที่อาจเข้าใจยาก เช่น เทศนาเรื่องการประมาณตนในการบริโภคอาหาร และอาจจะยกเรื่องชูชกบริโภคอาหารเกินขนาดจนจุกตายมาสาธก
และเมื่อนำคำสองคำนี้มารวมกัน ก็จะมีความหมายที่อาจหมายถึงว่า การเทศนาธรรมที่มีการยกตัวอย่างที่หมายถึงสาธก เช่น ถ้าคนไปขโมยของแล้วถูกจับได้ ก็จะโดนตำรวจจับ